สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พระมหาก็ นำเอา พระสมเด็จวัดระฆัง เป็น พิมพ์ของหลวง วิจิตร นฤมลนะครับ ที่รับปากว่าจะนำมาให้เพื่อนสมาชิก ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะ เอามาเทียบเคียงให้ดู นี่เป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งของหลวง วิจิตรนฤมลนะ เพื่อนสมาชิก <coughs> มี3ช่างหลวงนะ หลวงวิจารณ์เจรนัย หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ หลวงวิจิตรนฤมล บางท่านก็อาจจะบอกว่าหลวงจิตรหลวงวิสิทธิ์เป็นศิษย์ของหลวงวิจารณ์ก็ว่าไป ยิ่งหนักไปกว่านั้นก็ ทั้ง3หลวงไม่มีหรอก <laughs> หลวงอุปโลกก็มีนะเพื่อนสมาชิก ยังมีอีกนะ ยังมีแอดมินอ่ะแอดมินใน YouTube นี่แหละนะผู้ติดตามก็เป็นแสนเหมือนกัน เขาก็ยืนยันว่า หลวงสิทธิ์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์ไม่มีจริงหรอกหลวงอุปโลก <laughs> เขาก็เอาหลักฐานขึ้นมา <laughs> เขาก็เอาหลักฐานขึ้นมาแบบต่อสู้กับกลุ่มที่มี กลุ่มที่มีก็มีทั้งหลักฐานมีทั้งรูปภาพมีทั้ง วงตระกูล <laughs> ผู้เสืบ หนอผู้สืบ เชื้อสายมาเอามาหักล้างกันนะ ขึ้นลงขึ้นศาลกัน เป็นเรื่องเป็นราวกัน <laughs> ก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเราก็เอาศึกษาตามตำราตามคำบอกเล่าตามหลักฐานแล้วก็ตาม ส่วนมากโซเชียลเขา ไปในทิศทางไหนพ่อใหญ่มหาก็ศึกษาตามทิศทางนั้นนะ แต่ว่ามีแม่พิมพ์หนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตเลยเอามาให้เพื่อนสมาชิกดูอย่างองค์เนี้ยพวกเรารู้ดีใช่ไหมครับ เป็นองค์ขอบล่างฟันหนูนะ เนื้อเนี่ยก็เป็นเนื้อนมข้นนะ แต่ว่าขอบล่างฟันหนูองค์เนี้ยตรงฟันหนูเนี่ย จะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวออกมาแต่ว่าเป็นเม็ด เป็นก้อนนะหรือว่าเป็นกิ่งของเหล็กไหล เป็นเม็ดเป็นก้อนเป็นกิ่งของเหล็กไหลตรงนี้ดำๆตรงนี้นะ เนื้อนมข้นนะเป็นพิมพ์ที่เรารู้จักคุ้นเคยเนี่ยนะ เป็นพิมพ์ที่ ท่านหนึ่งไปตกเครื่องบินที่ต่างประเทศนะ ถ้าใครอยากเห็นพิมพ์นี้ชัดๆนะ ท่านลองเซิร์ชคำว่า สมเด็จคู่คนดังนะ ก็จะขึ้นสมเด็จขอบล่างฟันหนูคู่กับ คนดังหลายคนนะ แล้วองค์ที่ เจ้าสัวท่านตกเครื่องบินองค์นั้นก็ราคาก็เขาก็เยอะนะเขาก็บอกว่าเป็นร้อยล้านนะองค์นั้นอ่ะ แต่สมาชิก โลกโซเชียลก็เข้าไปดราม่าว่าโอ้โดนเขาแล้ว โดนให้แล้วดูจากเนื้อพระดูจากพิมพ์ทรงนะโดนให้แล้ว แต่พ่อใหญ่มหาจากประสบการณ์ที่ผ่านตาเห็นพระ จริง ขอบล่างฟันหนูบล็อกนี้พิมพ์นี้ เห็นมา 2-3 องค์แล้วนะ ที่เป็นองค์จริงนะอยู่ในคนดังนะที่สมาคมอ่ะ พ่อใหญ่มหาก็บอกว่าองค์ของเจ้าสัวองค์นั้นอ่ะจริงนะ จริง <coughs> แต่ว่าสมาชิก นักสืบโซเชียลเราก็บอกว่าไม่จริงนะโดนให้แล้วนะท่านว่าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรละครับนะ จริงไม่จริงอยู่ที่ข้อมูลอย่างที่พ่อใหญ่มหาเคยบอกอ่ะ ใครมีข้อมูลใครมีประสบการณ์ก็ได้ของดีไปนะ <coughs> คือองค์นี้ นะ ขอบล่างฟันหนู องค์นั้นประวัติก็ใช่ย่อยนะ อยู่ในนักการเมืองท้องถิ่นเปลี่ยนมือมาเป็นนักการเมืองหญิงภาคกลางที่ท่านโดน ตัดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งตลอดชีวิตนั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนมือท่านมาเป็นของ <coughs> เจ้าสัว ล่าสุดก็ตกเครื่องบินนะ แล้วก็ องค์นี้นี่ขอบล่างฟันหนูอันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์เล็กนะขอบล่างฟันหนูนะแต่ว่าขอบล่างฟันหนูองค์นี้จะเห็นฟันแฉงออกมาตรงนี้นะเนี่ยขอบล่างฟันหนู เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อเรียกว่า เนื้องาสีงาช้างเนี่ยนะ สีนมข้นสีงาช้างเนี่ย อันนี้เนื้อไข่เนื้อกล้วยไข่นะ เนื้อกล้วย เนื้อว่านมงคล รากไม้มงคล ว่านมงคล เนื้อกล้วยนะเนี่ย แล้วเราดูใกล้ๆเราจะเห็นใยกล้วยเนื้อกล้วยติดนะองค์เนี้ย แล้วก็องค์นี้ องค์นี้ ไม่ได้เป็นขอบล่างฟันหนูนะแต่ว่าเป็นพิมพ์ธรรมดา แต่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่ <coughs> เพื่อนสมาชิกเห็นความแตกต่างไหมครับถ้าดูอย่างเงี้ยเราเอาแรกๆก็จะดูหน้าใช่ไหมครับพระพักเนี่ยคล้ายๆกันเห็นไหมครับ คล้ายๆกัน แล้วเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็นพระอุระตรงนี้ไหมครับเนี่ย พระอุระเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์นี้เนาะ พิมพ์เขาล่างฟันหนูพิมพ์ใหญ่เขาล่างฟันหนูเนี่ย พระอุระนี่จะเฉียงขึ้นนะรักแร้ตรงนี้เฉียงขึ้น ไหล่ก็จะเว้ากลางเฉียงขึ้นนี่ก็เฉียงขึ้นเห็นไหมครับไหล่เว้ากลางเฉียงขึ้น อันนี้ก็เฉียงขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูซุ้ม ซุ้มนี่ก็อวบใหญ่ลักษณะคล้ายกันเห็นไหมครับซุ้มอวบใหญ่แล้วฐาน เนี่ยฐานสิงเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับ เนี่ยพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กฐานสิงเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เชิดขึ้นเล็กน้อยเห็นไหมครับ นี่ นะ ให้เพื่อนสมาชิกได้ ดูว่าหลวงวิจิตรเนี่ยมีตัวตนนะ แล้วก็มาดูด้าน หลังนะนี่ด้านหลัง ของแต่ละพิมพ์ เนี่ยความเป็นธรรมชาติเนี่ยไม่เพื่อนสมาชิกเนี่ยอันนี้ปริแยกปริแตกเห็นไหมครับ เนี่ยปริแยกปริแตกมีรอยปูไตด้วยเนี่ยเห็นไหมรอยปูไต อันนี้ก็มีรอยปูไตเห็นไหมอันนี้ก็มีรอยปูไตเลือนลางบางๆเบาๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยขอบข้างเขาก็จะประมาณนี้นะ <coughs> ขอบข้างก็จะ <coughs> เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยขอบข้างเห็นไหมครับ ขอบข้าง คือเขาไม่คมสันเลยแต่ว่าเขาก็จะมนๆทื่อๆอย่างเงี้ย เวลาเพื่อนสมาชิกเห็นอย่างนี้นะ เราก็ดูพิจารณาให้ดี เราก็อย่าไปคิดว่าโอ้โหแท้ต้องขายได้โอ้พออย่ามาหาแท้เอาไปขายดิ ถ้าขายได้ก็เป็นพระแท้อันนี้คือพูดแบบคนที่ไม่มีภูมิ คนที่เห็น เงินคนที่ ละโมบโลภมากนะเห็นเงินสำคัญ ไม่ได้เห็น เป้าหมายไม่ได้เห็นพุทธคุณ ก็อย่างว่านะเงินมันจับต้องได้นะ <laughs> เงินมันจับต้องได้นะได้เงินมาไปเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม มันจะนำมาซึ่งลาภยศสรรเสริญนะเงินเนี่ย มันเป็นตัวการตัว ฆ่ามนุษย์ ผู้มีจิตใจที่ต่ำ ที่มองไม่เห็นธรรมเลยนะ ถ้าเราคิดเพียงแค่นี้เราก็จะไป อยู่ในวังวนของการ ซื้อมาเปลี่ยนไปอยู่ในวังวนของผู้ที่มี อำนาจทางตลาดกำหนดทิศทางเป้าหมายการตลาดได้ เนี่ยพวกเซียนใหญ่ๆท่านทั้งหลาย เซียนใหญ่ๆดังๆเขากำหนดทิศทางได้นะ ว่าเขาจะเอาพระแบบไหนเขาจะเอาพระประมาณไหนแล้วเขาจะซื้อพระจากใคร เขากำหนดได้แล้วเขาก็ หา กำหนดราคา เรียกว่าเป็นตัว นำนะ เป็นตัวนำเป็นผู้ชี้ทิศทางการตลาดได้ ดังนั้นเราอย่าไปกังวลว่าพระแท้ต้องขายได้ พระแท้ขายไม่ได้ก็มีนะ อย่างพ่อใหญ่มหานี่ มีหลายองค์นะ แต่ไม่สวยอย่างพ่อใหญ่มหาที่นำพระเพื่อนสมาชิกติดตามก็จะรู้ พระพ่อใหญ่มหาไม่สวยนะ ไม่หักหน้าก็หักหลังไม่แหววกลางก็หักขอบนะ หนูแคะบ้าง หักเองหรือหักเองหมายความว่า หักพิสูจน์นะ พ่อใหญ่มหาก็พิสูจน์ตามแบบฉบับของพ่อใหญ่มหานี่แหละนะ หักเลยพิสูจน์เลยเอาขมิ้นลงให้เห็นกันเลยอย่างเงี้ยนะ ทีนี้เราดูอย่างนี้แล้วเราลองเพื่อนสมาชิก ลองเอาแม่เหล็กมาดูจะดูติดไหมนะ มากน้อยเป็นยังไงก็ดูกันนะครับเรียกว่า ถ้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนี่แม่เหล็กต้องดูดติดไม่มากก็น้อยนะเพื่อนสมาชิก ไม่อ่อนก็แรงก็ต้องมีบ้างนะ เรามาดูไปด้วยกันนะครับ บางที บางองค์ก็ไม่ติดก็มีนะเพื่อนสมาชิก ก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยเราก็อย่าเพิ่งไปคิดว่า ถ้าติดแล้วต้องเป็นพระแท้ ไม่ติดไม่ได้เป็นพระแท้เราก็อย่าเพิ่งไปกำหนดแบบนั้นนะ เราดูอย่างอื่นเป็น พื้นฐานนะ เราดู เนี่ยแม่เหล็กดูติดนะ แต่ไม่แรงมากค่อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนสมาชิกแรงค่อยแต่ขอให้มีนะ แล้วแม่เหล็กก็ ไม่ใช่ ทั่วไปเราต้องไปซื้อเอานะ ของเฉพาะมีความละเอียดสูง เราดูไปพร้อมกันนะครับ แรงค่อยต่างกันไป อันนี้ก็ดูติดนะเพื่อนสมาชิกก็ไม่แรงมากค่อยๆนะ ดู องค์นี้นะ องค์นี้แม่เหล็กจะดูดติดได้ไหม อันนี้ก็ดูดติดนะเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวเรา ไปดูกล้องขยาย 10 เท่าด้วยกันนะเพื่อนสมาชิก เมื่อเรารู้พอประมาณแล้วก็ แม่เหล็กก็ดูดติดตามความเชื่อของกลุ่มพวกเราก็ไปดูว่า ด้านในเป็นยังไง ตรงที่พระยมหาบอกเมื่อกี้นี่นะ เรา ดูพระโอละก่อนนะเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิก เราเห็น ดูพระโอละนะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงละเอียดมากแต่ว่า เอามาบอกว่าหลวงสิทธิ์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์มีจริงไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีจริง อันนี้เพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับ ขอบล่างฟันหนูพิมพ์ใหญ่เห็นชัดเลยนะ แล้วก็ องค์ต่อมา องค์ต่อมา เพื่อนสมาชิกเห็นไหมนี่ <coughs> ขึ้นอีกนะชะแงงขึ้นเลยนะ เห็นไหมครับ เฉียงขึ้นเล็กน้อย เฉียงขึ้นเล็กน้อยนะ อันนี้ก็เฉียงขึ้นเล็กน้อยเห็นไหมเพื่อนสมาชิก ดูองค์ต่อมานะ องค์ต่อมาเห็นไหมครับ เหมือนกันอีก สวยงามไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยเฉียงขึ้นมา อันนี้ถ้าเราไปเจออย่างนี้เรา บางคนเนี่ยไปติดตาแต่ในองค์หลวงวิจารณ์หลวงศิษย์ พอมาเจอพระพิมพ์นี้แล้วก็ปล่อยให้หลุดมือนะ แล้วเพื่อนๆ ดูใต้รักแร้เห็นไหมครับเนื้อก็จะย่นไหม เนื้อย่นเนื้อหดนะเนี่ยเนื้อย่นเนื้อหด นะ แล้วก็ดูใหม่อีกรอบนะอย่างนี้ เนี่ยเนื้อย่นเนื้อหด เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ เขาก็จะเนื้อก็จะย่นเนื้อก็จะหดออกมานี่เฉียงขึ้นเนื้อตรงนี้ก็จะย่นหด นะ ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ องค์นี้นะ เฉียงกันไปเนื้อย่นหดไหมเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย นะ จุดหนึ่งพอมาจุดที่สองเรามาดูลักษณะพระพักตร์นะ ดูเกศเขาเอียงไหมเอียงเล็กน้อยนะเนี่ยเพื่อนสมาชิก ทางด้านซ้ายเราก็เอียงมาทางด้านขวาซ้ายเราเนาะฝาองค์พระเอียงมาทางด้านขวาเห็นไหม อย่างนี้พ่อใหญ่มหาไม่ได้เก่งมากถึงจะมาชี้ตำหนิตำจุดนะแต่ว่าข้อที่ควรระวังไงเพื่อนสมาชิก ไม่ใช่ว่า มาสอนนะไม่ใช่สอนคือ เป็นจุดจ่ายตังของบางคนเอาแบบนั้นนะเนี่ย อันนี้เห็นไหมครับเฉียงเห็นไหมครับ <coughs> เฉียง นะก็ ขายไม่ได้แล้วครับ ถ้าพวกที่เขาเล่นการตลาดหนักๆเราเอาพระของเราไปขายก็ขายไม่ได้ เขาจะซื้อพระเราเขาก็ ต้องมีที่มาที่ไปเขาถึงซื้อนะเนี่ยอันนี้ก็เฉียงนะ เห็นไหมเพื่อนๆอย่างนี้นะเป็นต้นนะพอมาดู ที่3ที่เราจะสังเกตเห็นนะเพื่อนสมาชิกดูเนี่ยดูฐาน อันนี้คือเม็ดพระธาตุนะเนี่ย2 เม็ดเนี่ย อันนี้ อาจจะไม่ได้มาบอกรายละเอียดแต่ว่าให้มาดูจุดจ่ายตังก็แล้วกันนะ เฉียงไหมเพื่อนๆเนี่ยดู พิมพ์ตรงนี้นะ ขึ้นมาเฉียงขึ้นตรงนี้ แล้วก็ เขาไม่ได้เป็นคมขวานเหมือน หลวงวิจารณ์นะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเฉียงขึ้นเชิดขึ้นเล็กน้อยเห็นไหม เหมือนกันเลยนะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แต่ถ้าเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง ก็เข้าใจว่าช่างหลวงท่านมีฝีมือแตกต่างกันนะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ไม่ให้เหมือนกันอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงปลายเชิดขึ้นเล็กน้อย อันนี้ก็เชิดขึ้นเล็กน้อยเห็นไหมครับ เนี่ย <coughs> เหมือนกันเลยนะเพื่อนสมาชิกดู เห็นไหมครับปลายตรงนี้แล้วก็ เนี่ยมาดู ตรงนี้เชิดขึ้นแล้วก็องค์ อีกองค์หนึ่งนะ <coughs> เนี่ยเห็นไหมเชิดขึ้นเล็กน้อยนะ แต่ว่าจะมีฐานสิงห์ชัดเจนเนี่ย นะแต่ว่าองค์นี้ไม่มีฟันหนูนะ เล็กๆเนี่ยให้เราเห็น <coughs> ไม่ได้เยอะมากเห็นไหมเพื่อนๆนี่ฟันหนูต้องมีนะ เป็นสัญลักษณ์บอกแค่นั้นเองตรงนี้นะเพื่อนสมาชิก ถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้นะ เนี่ยต้องคนที่ละเอียดคนที่สังเกตคนที่ยอมจ่ายตังค์นะ ถึงจะ จ่ายตังค์ได้เห็นไหมเพื่อนสมาชิก <coughs> เห็นไหมครับเนี่ย เหมือนฟันหนูชะแงงออกมาตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเนี่ยฟันหนูตรงนี้นะ เราดู เห็นไหมครับเนี่ย ฟันหนูที่ชะแงงออกมา ตรงนี้นะครับ แล้วก็ องค์ใหญ่นี้นะพิมพ์ใหญ่นี้ก็ ฟันหนูที่พ่อใหญ่มหาบอกว่า เนี่ย ก็จะมี เป็นเม็ดเหล็กไหลนะ ก้อนเหล็กไหลนะ เป็นฟันหนูเลยนะออกมาเนี่ยคลาสสิกมากองค์เนี้ยเพื่อนสมาชิก องค์เนี้ยหนึ่งเดียวนะ ถ้าองค์นี้ไปอยู่ในมือเซียนใหญ่นะโอ้โห100 ล้าน300 ล้านเหมือนที่เขาออกสื่อเนี่ยองค์เนี้ยนะ แต่เขามาอยู่ในมือของพ่อใหญ่มหา ที่ไม่มีคนรู้จักอ่ะ อย่างเงี้ยถ้าไปอยู่ในมือเซียนนะเพื่อนสมาชิก องค์นี้เขาปั่นได้เลยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเนื้อชะแงงออกมาอย่างนี้นะ เนี่ยอันนี้ชัดเจนอันนี้ค่อนข้างชัด เนี่ยติ่งฟันหนูออกมา แล้วองค์เนี้ยขณะเดียวกันเนี่ย แล้วก็มีเม็ดเหล็กไหลนะ ต้นกำเนิดแล้วก็ เป็นโคนเลยนะโคนฟันน่ะ รากฟันน่ะเป็นเหล็กไหลเม็ดเหล็กดำๆแล้วก็ตัวฟันเนี่ยเห็นไหมเป็นกิ่งออกมาตรงนี้นะ บางท่านเรียกว่าเป็นเดือยไก่ก็มีนะ แล้วก็องค์เนี้ย <coughs> องค์เนี้ยสีเหลืองขมิ้นเนี่ย อันนี้ฟันหนูแบบ ใช้แงงออกมาแบบเลือนลางเลยนะ เนี่ยเลือนลาง แต่จุดสำคัญให้เราดูพระอุระเนี่ย ดูพระอุระนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านจะ เฉียงเหมือนกันเลยนะ1นะ2 องค์ที่สองเฉียงไหมเฉียง นะ แล้วก็การเฉียงรักแร้ธรรมชาติด้วยนะเนี่ย เป็นคลื่นยุบเย้าเว้าแหว่งเห็นไหม พอมาองค์ที่สามนะ องค์ที่สาม เนี่ยยุบเย้าเว้าแหว่งเหมือนกันเนี่ยเป็นคลื่นเลยนะ นำมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ อาจจะเป็นจุดสังเกตจุดจ่ายตังของบางคน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ